สวัสดีครับ กลับพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องของเรา กับข่าวสารอัปเดตวงการลูกหนังไทยและในเอเชียของเรา ก็อย่างเช่นเคย และในคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของเจ้าเจชนาธิป ที่มีสื่อแฟนบอลชาวต่างชาติ ได้นำเรื่องราวข้อมูลสถิติของ เจชนาธิป ในการค้าแข้งอยู่ที่ญี่ปุ่นกับต้นสังกัดเดิม คอนซาโดเลซัปโปโร ตลอดระยะเวลา สี่ ปีตั้งแต่สัญญายืมตัวนะครับ จนได้รับการซื้อขาดมาจากเมืองทองยูไนเต็ด ทีมดังในเมืองไทย ว่า สี่ ปีที่ผ่านมานั้น เจ้าเจได้ทำสถิติไว้มากมาย จนมีการนำสถิติเหล่านั้น มาเปรียบเทียบกับสถิติของอังเดส อินิเนสตา นักฟุตบอลฝีเท้าระดับ World Class ระดับท็อปของโลกนะครับ แห่งแดนกระทิงดุสเปน ซึ่งอินิเนสตาเนี่ย เจ้าตัวได้ทำการย้ายจากสโมสรบาร์เซโลนาทีมชั้นนำของลีกลาลิก้าสเปน มาอยู่กับวิสเซลโกเบของลีก ญี่ปุ่น ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด จนถึงปัจจุบันนะครับ ซึ่งถ้าหากเปรียบเทียบกับระยะเวลาที่อิเนสตา ย้ายมาค้าแข้งที่เจลีกกับเจชนาธิปเนี่ย ก็เป็นปีเดียวกันกับเจชนาธิปของเราที่ได้รับการซื้อขาดจากทางเมืองทองมาเล่นกับคอนซาโดเลซัปโปโรนะครับ เอาละครับ เราจะมาดูข้อมูลสถิติของทั้งสองคน ผมว่าน่าสนใจมากเลยนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ซึ่งก็จะนับอยู่ในระหว่างฤดูกาล สองพันสิบแปด จนถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งอิเนสต้านั้น ทำประตูไปทั้งหมด สิบเก้า ประตู กับ สิบเก้า แอสซิสต์ ส่วนของเจชนาธิปนั้น ทำประตูทั้งหมด สิบสี่ ประตูกับ ยี่สิบเอ็ด แอสซิสต์ ซึ่งตามสถิติแล้วนั้น เจชนาธิปของไทยเรานั้นจะเป็นรองในเรื่องของการทำประตูเท่านั้นนะครับ ส่วนการแอสซิสต์นั้นเจ้าเจชนาธิป จะขี่อิเนสต้าอยู่เล็กๆนะครับ ซึ่งการนำข้อมูลสถิติต่างๆเหล่านี้มาเปรียบเทียบกับนักเตะระดับโลกนั้น ไม่ได้ต้องการมาวัดว่าใครเก่งกว่าใครนะครับ เพราะคลาสบอลของอันเดรส อิเนียสต้านั้น พี่แกระดับโลกไปแล้ว เพียงแค่นำข้อมูลสถิติ มาให้ทุกคนได้ทราบว่าฟอร์มของเจชนาธิปนั้น คุ้มค่ามากน้อยแค่ไหน สำหรับดีลในการย้ายตัว มาเล่นคาวาซากิฟรอนตาเล่ในครั้งนี้ กับค่าตัวในการย้ายทีมสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านบาท พร้อมค่าเหนื่อยตกเดือนละเกือบ สอง ล้านบาทครับ นี่ก็เป็นเพียงแค่สถิติเท่านั้น ยังไงก็คงต้องรอดูผลงานของเจชนาธิปในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ที่จะมาถึงกับต้นสังกัดใหม่ คาวาซากิฟรอนตาเล่กันนะครับ ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ อย่างไร ผมก็จะนำข่าวสารของเจชนาธิปมาอัปเดตตลอดเรื่อยๆ ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์และกดแชร์ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลตลอดฤดูกาลนี้นะครับ ขอบคุณครับ